เพราครับง่ายๆครับสไตล์เชฟกะทะฮ้าง
เยี่ยมค่ะ
กับข้าวที่เฮ็ดให้มันยากครับแต่ว่าให้มันแซ่บกินกับครอบครัว แค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้มื้อนี้ได้หยังกินพ่อ
นี่พอสิผัดกะเพรา
คือกะเพรารอบดึก
ก็กินรอบดึก
อืม อีแม่กินข้าวบ่อุ่นท้อง
ไปตลาดมาเมื่อเช้านี่ ย่างผ่านร้านขาย อาหารตามสั่งหอมห้วยรส
อืมอยากกินเลยบ่บัด
เลยคิดอยาก
ลูกก็คิดอยากอยู่ผัดกะเพราหมูเนาะ น้ำมันเดือดๆเลย มื้อ
บางคนเพิ่นบอกว่า เห็นรูปมีดแล้วเสียวมือว่าซั่น
อืม
ผมไม่เอาแล้วครับ ง่ายๆ
อันนี้คือจอมยุทธเด้อค่ะ
นี่คือจอมยุทธเด้
มันไปเรียนอยู่วัดเส้าหลินมาเรียบร้อยแล้วบ่มีพลาด
นี่พอดีผัดกะเพราสูตรให้หำไหลให้กิน หำไหลให้ลำ
โอ้ค่ะ สูตรอีหยังคือบ่เคยได้ยินชื่อ
สูตรบ้านเฮาแล้วน้องพอกละเอียดเท่านี้ลูกเอ้ย
โอ้ ย เป็นตาบ่อยากแต่ชื่อสูตร
ไอ้สูตรแซ่บเลย บางคนเขาคอมเมนต์มาเด้ เฒ่าห้อมตายเลยแค่เล็กหน่อยยังเห็นเขา
เอา แต่ว่าแซ่บเด้อค่ะเฮ็ดแบบนี้
เบิ่งเขาความมันแพงได้ออีเมียเอ้ย อีเมียเจ้ากับญาติสิคักแง่หลาย อีเมียพูดเบิ่งเนาะ
อืม
เครื่องปรุงไม่เท่าใดนี่ปลอมลงใส่เลยลูกเอ้ย
ใส่ซอสหอยแล้วนี่พ่อ โอ๊ย
ลงไป
โบ๊ย
สดหอยนางรม
นางโอ้ โบ๊ยสีสันแหม
หลุดออกจากกระทะ
ไผเอาก็สิเม่นมาอีกอะ
มีมาอีกมันใส่ลีลาหลายคนว่า
เออพ่อใหญ่นี่ก็ ผมมั่นใจเจ้าครับ
มันใส่เฮ็ดหยังเนาะให้กับเขาให้ลูกให้เต้ากินจังซี่ก็ได้
ไปว่าพ่อขี้เก๊กเด้แซวว่า
บางคนก็บอกว่า
มาด
บางคนว่าซ้ำนี่ก็เฮ็ดได้ เห็นว่า
เฮ็ดได้เบิดแล้วค่ะแนวกินมันบ่มีหยังตายตัวเฮ็ดง่ายๆเฮ็ดได้ทุกคนแหละ โอ้ย
เนี่ยลูกเอ้ย ชีวิตคนเฮาก็ซ้ำนี่ล่ะอย่าไปอิหยังมากมาย ด้วยล้นฟ้าก็
มันแซ่บกับควันไฟนี่นะพ่อ
อย่าล้นฟ้าก็กินอิ่มคือเก่ากับเฮานี่ล่ะ
แม่น แซ่บคือเก่าค่ะแบบนี้แฮ่งแซ่บ
ผัดออก แห้งได้ลูกจ้า
โอ้ย
บ่แซ่บไปหาหมอหานนะพี่น้องอยู่ยโส
คือสิให้นั่งรถไปไกลแท้ ไปหาแต่หมอหาเลาก็สิว่า อั่น มาหาแต่ข้อย ลูกค้าเต็มแล้ว
นิ้วบ่เอาได้ครับ
บ่ใส่นิ้วเด้อค่ะ โอ้ย หอมแขกเนาะ
นี่คือจอมยุทธเด้
โอ้ย
แต่ละมือแต่ละเว้นไปเฮ็ดหยัง ไม่ไทยแล้วว่า
โอ้ยเป็นว่า อันนี้เขาเฮ็ดเด้
สมัยไปเฮ็ดงานอยู่ภูเก็ตพัดจังซี่แหละเขาเลยไล่พ่อออกอยู่
เป็นยังคืออะไรอ่ะกระทะปิวอ่ะ
ครับปิว
กระทะปิวคือพ่อลูกค้า
เอาลูกมา
อ่ะพ่อ
สุกได้ที่แล้วครับ
มันควรที่สุกแล้วนะ คือ
นี่นะพี่น้องเด้อ
ขอแรงเฮาด้วยค่ะแซ่บๆด้วยค่ะ
ขอแรงเฮาด้วยครับ เรื่องเฮา
กินกับข้าวเจ้าเนาะ
ผัดกะเพราครับง่ายๆครับสไตล์เชฟกระทะฮ้าง
เยี่ยมค่ะ
กับข้าวอีเฮ็ดให้มันยากครับแต่ว่าให้มันแซ่บกินกับครอบครัว แค่นี้แหละครับเอาลูกเอาไปกิน